โอเคครับ ใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับ หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ ซึ่งดอกมันแพงนะครับ สมมุติว่าเป็นหนี้สักประมาณ สองถึงสาม แสนบาทนะครับ เอา สามแสนเลยดีกว่านะครับ แล้วเงินเดือนประมาณสัก สามหมื่น นะครับ เรามีรายได้ประมาณ สามหมื่น ต่อเดือนนะครับ เป็นหนี้บัตรเครดิตแบบเต็มศักยภาพเลยนะครับ สามแสน แล้วเราก็จ่ายขั้นต่ำมาโดยตลอด จ่ายแบบนี้มาทุกเดือน สมมุติว่าคุณจ่ายขั้นต่ำอยู่ประมาณสักเดือนละ เดือนละ สองหมื่น นะครับ จ่ายรายได้ สามหมื่น นะ จ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตเนี่ย สองหมื่น ละนะครับ มันทำได้แค่จ่ายขั้นต่ำมัน มัน มันโปะต้นไม่ได้นะครับ สองหมื่น เนี่ยนะครับ คูณ สิบสอง ปีหนึ่งจ่ายอยู่ สองแสนสี่ นะครับ ปีหนึ่งคุณจ่ายอยู่ สองแสนสี่ นะครับ แล้วคุณก็ไม่มีความสามารถในการตัดต้นเลยนะครับ จบไม่ได้ แต่ว่ารักษาสถานะทางบูโรตัวเองไว้นะครับ เป็นคนไม่เสียเครดิตนะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปนะครับ จนถึง สิบ ปีนะครับ คูณ สิบ เข้าไป จะเป็นยอดประมาณ สองล้านสี่ ซึ่งยอด สองล้านสี่ เนี่ย พูดก็พูดครับ มันซื้อบ้านได้หนึ่งหลังเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วเคสที่ผมมาพูดเนี่ย มันเป็นเคสจริงนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับ จ่ายบัตรเครดิตแบบนี้ขั้นต่ำแบบนี้นะครับ ประมาณ สองหมื่น นะครับ มาโดยตลอดเวลาเนี่ย สิบ กว่าปีนะครับ ปรากฏว่ากดเครื่องคิดเลขเนี่ย บ้านหายไปหลังหนึ่ง ผมกำลังจะบอกว่าอะไรครับ วันนี้นะครับผม ถ้าใครก็ตามเป็นหนี้บัตรเครดิตประมาณ สามแสน นะครับ สองถึงสามแสน บาท แล้วรายได้ประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทนะครับ แล้วทำได้แค่จ่ายขั้นต่ำไปเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยครับว่าสิ่งที่คุณต้องรีบทำก่อนที่จะเสียเครดิตนะครับ ก่อนที่จะเสียคะแนนบูโร แล้วกู้ขอสินเชื่อไม่ได้นะครับ แล้วอายุมากขึ้นนะครับ ความสามารถในการกู้ก็จะลดลงนะครับ สิ่งที่คุณต้องรีบทำเลยก็คือว่ามองหาอสังหามาแก้หนี้ให้โดยด่วนนะครับ รีบมองหาอสังหาไม่ว่าจะเป็นคอนโดนะครับ หรือว่าบ้านนะครับ เอามาแก้หนี้เพราะอะไรครับ คุณดูนะครับว่าการที่คุณผ่อนขั้นต่ำของบัตรเครดิตเดือนละ สองหมื่น เนี่ยนะครับ มันซื้อบ้านนะครับ ได้หลังละเกือบ สาม ล้านเลยนะคุณรู้ไหมฮะนะครับ เพราะว่าเวลาเรากู้นะครับ เวลากู้แบงค์นะ บ้านหลังนึงเนี่ยล้านละ หกพัน สามล้านเพิ่งจะ หมื่นแปดพัน เองนะครับ นะฮะ แล้วการจ่ายดอกบัตรเครดิตเฉลี่ยเดือนละ สองหมื่น เนี่ย มันเป็นการจ่ายขั้นต่ำโดยที่ไปตัดดอกเป็นส่วนมาก ต้นแทบไม่ลดนะครับ แล้วมีหนำซ้ำนะบางคนเนี่ยนะครับกำลังจ่าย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 ช็อตก็ไปกดสินเชื่อส่วนบุคคลออกมาอีก ไปกดบัตรเครดิตออกมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นวังวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นหนทางเดียวที่คุณจะต้องรีบทำก็คือรีบแก้หนี้ตรงนี้ซะ เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่คุณจะได้มีทรัพย์สินนะครับ เป็นอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองไว้ครอบครองนะครับ ยังไงก็ตามครับ อย่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปครับ เพราะว่ายิ่งอายุเรามากขึ้นนะครับ ความสามารถในการกู้ของเราก็จะลดลง นะครับแล้วก็การขอสินเชื่อก็จะยากขึ้นที่สำคัญราคาของอสังหาริมทรัพย์ เพิ่มขึ้นทุกปีครับ นะอย่ารอให้ตัวเองแบบ เป็นหนี้จนถึงทางตันแล้วเสียเครดิตโดยที่เราไม่ได้ใช้ความสามารถทางเครดิตของเราให้เกิดประโยชน์ นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเป็นหนี้นะครับแล้วก็กำลังเป็นหนี้จนเต็มความสามารถตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองสูญเสียเครดิตนะครับ รีบทักเข้ามาครับเราจะช่วยคุณ แก้หนี้นะครับด้วยอสังหาริมทรัพย์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับแฟนเพจป๊อกทรัพย์ถูกกู้ไม่ผ่านปรึกษาป๊อกครับสวัสดีครับ